ลิกนะครับ เดี๋ยวมาถ่ายรวมกัน
จ้าขอบคุณค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวมาถ่ายพร้อมกัน
ไอ้หนูนั่งลงลุกบางผู้ใหญ่ลุกนั่งลงลุก ขอบคุณครับหันหน้ามาคุยกัน
ไม่หัน
หันหน้ามาปุ๊บสัญญาเลยจูบเลย
กูไม่ชอบหน้ามึงแล้วเนี่ย ความตามหลักความจริงแล้วอะนะ
แต่ฉันรักเธอ
โอ้โหนี่ไอ้ด่าหมา
เธอคือแม่ของลูก
มึง โอ้แม่งกูจะอ้วก ไป
เธอเคยโดนลิเกฝ่ายชายกระทืบไหม เริ่มจะเกลียดแล้วล่ะแต่ก็ต้องรักเธอ
ไม่เอาอะไม่เอาอะ
ไบโพล่าป่ะเนี่ยมึงเนี่ย
ไม่เอาอะ
หันหน้ามาเดี๋ยวหอมแก้มเลย
no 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 no
นิดนึง
no no
หันหน้ามานิดเดียว
ไม่ อย่ามาจับกูด้วย อย่า
เป็นไรวะ คันหน้า
โห โหนี่มันจกตูดทำไมเนี่ย วันนี้มัน ไอ้ทุเรศไอ้ นี่ มันทะลึ่งหน้าเลย
หันหน้ามาคุยกันเร็ว
โอ้โห โหนี่มึง นี่จกจริงมันจกจริง มือพี่เหม็นเค็มนะเนี่ย
เหม็นเค็มเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
พี่ไปกินน้ำปลามาหรือเปล่า
ไม่ได้กินไม่ได้กินหันหน้ามาเดี๋ยวหอมแก้มเลยจูบเลย
โอ้โหตาย
สัญญา
ไอ้นี่มันคันแล้วมันก็ไม่ใช่เนื้อคู่ขึ้นหนูก็ไม่เลือกมันด้วยเดี๋ยววันนี้มันสำคัญของหนูหนูต้องเลือกคนที่ดีที่สุด ถูก ใช่ทุกคนเห็นด้วย
เชื่อมัน
เอาเลย
ไปเชื่อมันได้ไง หันหน้ามา
เดี๋ยวนับเลยนะพี่แล้วก็หันไปแล้วก็แบบว่าแล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรนะแลกไลน์คุยกันนั่นน่ะ
เดี๋ยวให้ยันเบอร์ห้องเลย
3 2 1
ไปได้ไป
โอ้ เฮ้ ไปแล้วครับตอนนี้ ส่วนนางเอกจี้ก็ออกหาพานทอง
พันทอ ง พันทองจ๋า
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับพี่น้อง เวลาทำการแสดงยังมีกันอีกนานนะครับ ติดตามรับชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ
พันทองพันทองจ๋า
เออ เอ้ยโอ้โหตกใจเอ้ย เออ เอ้ย โอ้โห
เจ้าภาพอยู่ไหนลืมถวายข้าวเจ้าที่ปะคะ
กูไม่ใช่สารตายาย มึงจำกูไม่ได้ไอ้เปียก
มึงใครเนี่ย
เขาไงคนศรราม
ทำไมรูปร่างอาภัพขนาดนี้อะ
ศรรามทำงานเยอะ
ทำงานเยอะ
ครับ
แล้วมึงไปไหนมาเนี่ยมึงเจอไหมพานทองเนี่ย
ฉันวิ่งหนีผู้หญิงคนนี้มาสวยหยาดฟ้ามาดินอย่างกับนางฟ้าเลยแต่ไล่ปั้มกู
เอ้า แล้วทำไมเขาต้องไล่ป้ามึงมา
กูไม่รู้เหมือนกันจู่โจมกู
มึงไปทะเลถลายมาแน่เลย
ไม่ได้ไป
กูขอให้มึงไปหาพานทองเนี่ย
กูรู้ไง
มึงไปเลยเดี๋ยวกูจัดการให้
ไปแล้วไม่อยู่หรอก
นี่เขาเรียกมึง
บัตรรับรางวัลด้านนี้ด้วย
ไป
มึงก็ไปไหนก็ไปไปอี
ข้างหน้าเลย
หน้ากระเพาะแพะ
ก็เพราะแพ้ไม่ได้ดูรูปร่างตัวเองเลย
ขอเวลากันนิดนึงครับขอบคุณ
ครับ ครับพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าของรางวัลนะครับขอเวลากันนิดนึงครับพี่น้อง
ครับ
ชมการแสดงกันไปเรื่อยๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ไปสิ
ขอบคุณนะครับ
ไป
กูก็ไม่อยู่กับมึงหรอก น่าเกลียดน่ากลัว
รูปร่างเหมือนแมวป่วยด้วยมึงอะ
โอ้โห
นะ
มึงดูหนังหน้ามึงหน้ามึงเหมือนโคกอ่างศิลา
มัน โอ้โหคงอังศิลาก็มากูละเจ็บปวดเหลือเกินแหละ
เกลียดมึงจริงๆเลย
เกลียดกูเกลียดมึงค่ะ
ครับ
ฝากด้วยฝากด้วย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะแดกเค้กไม่ให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน จะได้ไม่ต้องเป่ากัน ระวังมึงระวัง
ไปซะไปไอตูดปอด
คือจริงๆหนูก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้นะ หนูเคยมีเมียแล้วผู้หญิงเนี่ยมาทิ้งหนูไปเลยตรอมใจมาเป็นแบบนี้แต่พระองค์ท่านสุภสิทธิ์ยังกลับตัวกลับใจได้ เดี๋ยวแองจี้เนี่ย จะลองกลับตัวกลับใจมาลองจีบอีนี่ดู
นี่ หนูฟังเสียงเป็นเหมือนกระเทยควาย จริงไหม ใช่ไหม กระเทยควาย
สวัสดีครับ
ไม่ต้องสวัสดีค่ะเล่นมาเป็นเดือนแล้ว
ผมไม่เจอคุณ3 วันผมคิดถึงคุณใจแทบขาด
โอ้ยไม่ต้องมาคิดถึงหรอก
แต่ทำไมล่ะครับ
กูจะโล่งหูเหลือเกินไม่มาเจอคุณ ไม่มาเจอมึงอ่ะพี่
ทำไมล่ะครับกลางป่ากลางเขาเราก็เจอกันแค่2คน
ไม่อยากเจอ
ไม่มีใครผู้ใดอื่นเลยนอกจากเรา2คน
ทำไม
ผมไม่ได้ทำไมหรอกครับแต่ว่าไม่ทราบว่าคุณ
ถอยออกไป
ต่อให้คุณไล่ผมขนาดไหนผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกครับ
ผู้อีหน้าด้าน
ผมอยากจะได้ใจคุณมาครอง แต่ผมก็แค่อยากรู้ว่าคุณ มีผัวมีลูกยังครับ
อุ้ยเดี๋ยว กูตบถนัดมือเนี่ยมะ อย่ามาพูดจาละล้ำละลวงกัน ฉันคนสวยนะแต่ว่าฉันไม่มีแฟนแล้ว
แสดงว่าคุณก็ยังโสดอยู่
โสดจริง
ยังไม่มีลูกยังไม่มีผัว
โอ้ยไม่มีนะ
โชคดีนะครับ ที่คุณมาเจอผม
ทำไม
ถ้าเกิดว่าเสียห้องหัวใจของคุณยังว่าง
ไอ้บ้าหมาควาย
เปิด
มึงอย่าพูดเลยเถอะ
แหม อีเวนดัดจริตจังเลยมึงอะ ไม่เอาไม่เอากูเป็นผู้ชายคุณครับ
ทำไมนักหนา
เราคุยมาพักแล้ว แสดงว่าคุณนี่ชอบท่าพิสดารแน่เลย
ไม่ชอบออกกำลังกาย
ผมชอบ อ๋อชอบออกกำลังกายครับเราคุยกันมาพักแล้วผมยังไม่รู้จักคุณเลยคุณมีชื่ออะไรครับคุณดำดง
แม่ไปบอกเขาไง ไปบอกเขาหรือเปล่า
คุณชื่ออะไรครับ
หนูชื่ออะไรนะ โอ้ยเอาดังๆอีกสักหน่อยหนึ่งหนูชื่อว่า
มึงผสมอะไรให้เขากินไม่ได้เฮ้ย เขารู้จักคุณหมดเลยแล้วผมไปอยู่ไหนมาเนี่ยแต่ผมว่าโชคดีแล้วคุณมาเจอคุณดำดงครับ อย่าหาว่าอย่างนั้นยุ่งเลย
เอา
คุณ ผมจะ
พูดจาผู้หญิงกับผู้หญิงให้มันนี่หน่อย
เอาก็ผมอยากรู้จักคุณไงคุณผู้หญิง ผมอยู่ใกล้คุณแล้วผมรู้สึกว่า ผม ได้กลิ่นคุณแล้วผมกระเฮี้ยนก็หือลือยังไงไม่รู้ คุณใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรครับ
กินนี่ทิพรส ซื้อได้ตามร้านขายของชำ
ผมชอบครับ ผมอยากจะเห็นหน้าคุณผู้หญิงแต่แล้วคุณหันหน้า มาสบตากันได้ไหม
ไม่
ทำไมล่ะครับคุณจะรังเกียจผมไปใหญ่ คุณได้ไหมคุณผู้หญิงผมอยากรู้จักคุณให้มากขึ้นครับ
นี่หอยออกไปไอตัวขน ไอตัวขน
ผมคนนะผมไม่ใช่บุ้ง ผมอยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นนะคุณผู้หญิงจริงๆนะครับ
เอาละครับชักเริ่มคันแล้วครับ
กูคันอะไรวะเนี่ย
เอา
กูคันอะไรวะ
มันคันทั้งข้างหน้าข้างหลังเลยนะไอเนี่ย นี่เขาคันเหมือนไอหมาตัวเมื่อกี้เลย แมวแล้วหนูไม่ชอบมันเว้ย พี่คะ
ขา
หนูจะหันไปหนูค่ะ หนูจะหันไปเลยหนูค่ะ
ถ้าเกิดคุณหันมาคุณจะให้ผมทำอะไรครับ
เอาหอมแก้มทีละ
ผมว่าหอมแก้มมันธรรมดาไปผมดูดปากเลย
ว้ายมันนะ
กูคิดผิดคิดถูกเนี่ย หันหน้าไม่ได้ไหมครับคุณผู้หญิง
ได้สิ
จริงๆนะ
ได้
มาเลยหันมาเลยครับ
ได้ 3 2 1
เอา เย้ อยู่